เอาละครับกราบสวัสดีครับพี่ผมทุกท่านด้วยครับ ก็มาอยู่กับผมมิตรคุงอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นเซิร์ฟมานานมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่สมัครว่ะ ทับ อันนี้ก็ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคนะครับ ปิดตรงนี้ไว้ นะครับ แล้วก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เก็บไป อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟน่าจะเป็น ซ่อนแอบนะครับ น่าจะใช่นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามานี่กันนะแล้วก็ PVP นะครับ แนะนำว่าอย่าไปเล่นนะครับ หรือว่าทำไมนะครับ ก็ เข้าปุ๊บนะครับ มันจะไอ้นี่เลยนะครับ ยังไงอะ เข้าปุ๊บมันจะเป็น แบบ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ก็จะมีรูปคนนะครับ skin เหมือนผมนะครับ อันนี้ก็เป็น TNT Run นะครับ ถ้าน้องๆชอบก็เข้าไปเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เบสบอลนะครับ อันนี้เลือกสีได้นะครับ แบบไม่ต้องสุ่มนะครับ อันนี้เลือกสีได้เองนะครับ มันก็จะมีป้ายบอกนะครับ ยังไงอะ เดี๋ยวแนะนำให้ดูนี่ครับ มันจะเป็นป้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นข้างล่างนะครับ ว่า30วินะครับ แล้วก็ให้น้องๆคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเลือกสีได้นะครับ นี่ก็สกายวอลนี่ก็สกายวอลอะไรไม่รู้ นะครับ โอเคนะครับเราจะมาเข้าเล่นอันไหนกันก่อนดี เอา เป็นเบสบอลก็ได้เบสแนะนำนะครับเบสบอล ก็มันก็ไม่ดีนะครับ มันไม่ดีนะครับสำหรับเบสบอลนี้นะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แนะนำนะครับ มันไม่ดีนะครับ <coughs> อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ แต่เราให้ขึ้น30วิก่อนครับสีแดงจำได้น่าจะเยอะ เอาสีอะไรดี เอาสี เขียวดีกว่านะครับ เขียวเขียวนะครับ โอเคครับเขียวเขียว ไม่ได้แต่ เขียวไม่ได้นะครับมีคนจองเยอะ เหลืองไม่เอาแล้วเหลือง ใครจะไปเอาเข้า น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับ แล้วก็รอไปเลยนะครับจนกว่า เวลาจะเริ่มนะครับ นะครับให้เราคลิกไปนะครับ จึ๊บจึ๊บนะครับให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ intro นะครับ ขี้เกียจใส่ อ่ะเริ่มใหม่ทำไมอ่ะ เอาสีน้ำเงินกดเข้ามากด พอดีเมื่อกี้มีคนออกนะครับเลยก็ นานนิดนึง เอาเฮ้ยเอาไม่ติดอะไรนะเอ้ย ไหนเมื่อกี้เห็น VIP ด้วย ใช่ป่ะใช่ VIP ด้วยนะครับนี่เขาจะอยู่ทีมเดียวกับเราหรือเปล่า มานี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่แล้วก็อีกก็อยู่นี่ครับ เตียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ NPC แล้วครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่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  นะครับ นี่ก็ดูคล้ายๆในคอมนะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดิลิงก์ด้านล่างครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ลิงก์หรอก ผมจะให้แค่รหัสซื้อไว้ที่ข้างล่างตรงลิงก์นะครับ โอเค แล้วก็รอ เราไม่ต้องแลกบล็อกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนแลกบล็อก จึบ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  เราไม่ตอบไป เดี๋ยวโดน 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 อุ้ยอย่า เฮ้ย อ่ะ ถ้าเกิดนะครับต้องอันนี้ผมแนะนำนะครับ อย่าตายบ่อย นะครับ เชื่อผม แล้วคุณจะเสียใจภายหลัง ไม่โง่หรอก สีอะไรวะ เมื่อกี้ดังวี อยากกินโฮวีดไง สวัสดี โอ้โห กันไว้ กันไว้นะครับ แนะนำว่าอย่าเดินตก จึ๊บ นี่ กันทำไมอ่ะ กันไว้ประมาณนั้นอ่ะ อุ้ย ไม่ถึง การเตียงเนี่ย ดีมาก ดีมาก ลูกน้อง ยำทำชุดนะครับ เรายังไม่ต้องไปโลภมากนะครับ ว่า จะไปทุบเตียง เอ้ย เลยนะครับ โอ้โหตะแพงเลยนะเนี่ย โอเค มีดาบปะ มีดาบปะ ดาบอะไรวะ โอ้ ดาบไม้ก็ถูกดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บสิครับ ที่ขุด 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 เล็ก โอเค ใส่ขุดแม่งเลย <coughs> สี่ก้อนไหม สี่ก้อนไหม สาม สีเขียวสีเขียวเหรอสีเขียวเหรอ เขียวเหรอเขียวเขียวละซ่าเขียวละซ่า ซ่าละเขียวซ่าละเขียวเขียวละซ่าเนาะ พูดอะไรคนเดียว แปลกฮะ สีอะไรอีกแล้ว ตอนนี้ครับสีเหลืองมีอยู่แค่2คนเอ้ย ไว้ตรงนี้แม่ง โอเค ไม่มีใครเอาแหลม โอเคได้ดาบหินแล้ว ขาดอย่างเดียวนะครับ โอ้ยเกะกะว่ะ เกะกะ ไว้ตรงนี้แหละดีสุดๆ โอ้ย อาหารเดี๋ยวไม่ต้องแลกนะ เฮ้ย มาดิมาดิ อ่ะ วางวะ โอ้ช่างแม่ง เฮ้ยของใครกันนะ มาดิมาดิมาดิตีตกเลยนะตีตกเลยด้วย ตีตก มาดิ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  เก่งนะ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  โอ้ยอ่ะขวยเอ้ย รอบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับมีแมปเดียวนะครับ มีแมปเดียวนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามีกี่แมปนะครับไอ้ไผ่เอ้ย เดี๋ยวไปเอาบล็อกนั้นต่อ มีบล็อกต่อทางตรงนี้มีบล็อกอุด แต่ไม่มีบล็อกกันเตียงด้วยนะ เท่อะ ไปเกียนเตียงคนกัน เอาเปล่าทองเนี่ยเอาเปล่า เดี๋ยวโอ้ตังแพงสิเซิร์ฟนั้นยังใช้แค่ไม่กี่อันเอง แพงแฮะ อยู่แต่ฐานเลย เราจะไปปลุกสีเหลืองกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้จะพอหรือเปล่า แลกแลกแลก จบตัว ไม่ถึงหรอก เฮ้ยจะตกทำไม เอ้ยค่อยบอกเอาบล็อกมาต่อก็ได้ โอ้หกแล้ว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  ขอกลับขอกลับเถอะขอกลับกลับกลับอย่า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 กลับครับ ครับ เอออะไรดีวะ เอาเป็นบล็อกก็ได้ เดี๋ยวดิ ไอ้ทองเก็บไว้เพื่อนนะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ เราต้องแบ่งปันให้เพื่อน ใช้ไปเลย ใช้ไปเลย เอาไปเลย ฐานก็ไม่อยู่ เราอยู่สีน้ำเงินนะครับ สามคน แดงสาม เราต้องไปเหลือง เอาไว้ เดี๋ยว คนกำลังสนุก โอ้ย อยากตายไง โอ้ย ไง เป็นไง เห็นไหมเงเจอทองเป็นไงเป็นไงต้องขอบคุณ จึ๊บ จึ๊บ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  เอามาดิมาดิเพื่อนเพื่อนช่วยกด ช่วยกดช่วยกด อือหืออือหืออือหือ แต่เป๊บ อือหือ คิดว่าเก่งเหรอ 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 เออตายไหนกูยอมว่ามึงเก่ง กูขอบ้าง ถ้าเกิดแรกประมาณนี้ คนมาอยู่อย่างนี้ เก็บไม่ได้ ถือว่า อย่างนี้ นั่นไง จบ เกม อ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้แรงนะให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย See you.